ละครสั้น FC เรื่อง วันสงกรานต์ย้อนหลังไปดูกันเลยค่ะ นี่ ไปเดินเล่นสนุกมาไหมจ๊ะจิจี้โมเดล สนุกมากเลยค่ะ สนุกมากเลยค่ะคุณแม่ ไปไปกลับบ้านกันเถอะ โอเคค่ะ อย่าทำให้น้องตกนะ โอเคค่ะ นี่ไม่หลงแน่นอนเพราะว่าแม่มีแผนที่อยู่ เป็นแบบนี้ ค่ะ เราด้วย โอเคจ้ะมาเร็วๆณตอนถึงบ้าน นี่ก็คือ เอ้าไม่ขึ้นมาหรอ หนูขึ้นไม่ได้ โอเคเดี๋ยวแม่มาเดี๋ยวแม่ดัน มาเร็ว มาสิ ขึ้นไม่ได้ นี่ไง อือ โอเคได้แล้ว มาสิ อย่ามา อย่ามา นี่ก็คือบ้านหลังของเรา เดี๋ยวแม่พาไปดูค่ะ แต่ยัง อุ๊ย ลูก มานี่ มานี่ มาเดี๋ยวแม่เอาน้องเอง โอเคค่ะ ลูก เอ่อ คนเอาลูกจูงมาด้วย ทุกคนค่ะ ขอไปความเสียงดังนะคะ ตามมา โอเคครับ นี่ไง แต่ยังไม่ตกแต่งนะ มีสระว่ายน้ำด้วย ว้าว คุณแม่รวยมากเลย ไม่เท่าไหร่จ้า นี่ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ยังไม่ตกแต่งเท่าไหร่ ไป ไป ไปบ้านเรากันเถอะ โอเคค่ะ หนูอยากย้อมสีผมไหมลูก อยากอยู่ค่ะ หนูว่าจะย้อมสีม่วง ทุกคนเราย้อมสีผมแล้วนะ เป็นสีม่วงค่ะ ออกน้ำตาลแล้ว เพราะว่าไปเล่นน้ำมา ใกล้ถึงแล้ว เหลืออีกสองร้อยกิโล สองร้อยเมตร เอ้ยสองร้อยกิโลกรัม ฮะ <laughs> บ้าไปแล้ว อีกสองร้อยโล สองร้อยโลแล้ว ลูก แม่จับมือลูกล่ะ หนูเดินเองค่ะ โอเคจ้ะเก่งมากเลย คุณแม่หนูหิวนม จ้าจ้าเดี๋ยวแม่กลับบ้านเดี๋ยวแม่ ชงนมให้นะคะ โอเคค่ะ แม่ซื้อเตียงใหม่ให้หนูด้วย จริงเหรอคะ จริงจ้าอันไงก็ถึงแล้ว นี่ไงบ้านเรา ถึงแล้ว บ้านกัน ตามได้ละ โอเคไปนอน เที่ยงแล้วเนี่ย โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่เอานมให้ โอเคค่ะ อันนี้ก็คือตอนที่สองแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่เอานม กินนมนะเต้า หลับนะ เอาหลับท่าไหน ก็หลับแบบนี้นะจ๊ะ โกนได้เหรอเนี่ย เดี๋ยวทำสระว่ายน้ำให้ลูกดีกว่า อืม ทำทางไหนดีนะ นั่นก็คือภูเขา ทำด้านนี้ดีกว่า เดี๋ยวตอนเย็นพาลูกมาเล่น นี่ก็ กดเข้าไปตรงอันนี้นะคะ ก็กดตามมาเลยค่ะก็กดตรงนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนเลื่อนหา นะคะ อันนี้เราก็คือจะหาอ่าสระว่ายน้ำนะคะ ก็หาเรื่อยๆ ตัดไปตอนหาเสร็จนะคะ นี่ก็คือเราทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำละครต่อเลยค่ะ บ๊ายบาย ทำละครก่อน คุณพ่อคะ มีอะไรคะ หนูอยากเล่นน้ำ หนูอยากเล่นน้ำ ก็ไปเล่นสิ โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ มาแล้วค่ะ เดี๋ยวหนูไปเอาห่วงยางก่อนนะ เอาห่วงยางออกมาก่อน กดไปตรงนี้เลยนะคะทุกคน ใครไม่รู้ทำตามด้วยนะคะ กดเข้าไปตรงนี้นะคะ อืม ก็กดเข้าไปตรงนี้นะคะ นี่ก็จะมีมันเลยนะคะ ไปไปทำกันต่อเลย ไป นี่ได้ห่วงยางมาแล้ว ไปดีกว่า ว้าวว้าวว้าว ลงไปเล่นน้ำดีกว่า ทุกคนค่ะ ขออภัยความเสียงดังนะคะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนแต่งตัวก่อนนะ เล่นน้ำดีกว่า นี่ เหมาะกับให้น้องเล่นน้ำด้วย เพราะว่ามันเป็นวันสงกรานต์ย้อนหลังไงล่ะ อืม เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาต่อนะคะ เป็นแบบเรื่องสงกรานต์เนาะ สงกรานต์ย้อนหลังนี่แหละค่ะ เดี๋ยวพาไปเล่นสงกรานต์นะคะ พาน้องจีจี้ไปเล่นสงกรานต์กับน้องโมเดลค่ะ โอเค ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย